บันนี้วันที่18มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่75ที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์มีพิสิทธ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตดนมณน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติะระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทสวสดชุมนุมเทวดาสมันตาจาัก,กวาเลสุอัตราคชนตุเทวดาสัตทมังมุนีราชาสาส,สุนันตุสักขโมขะทางสักเคกาเมจรูปเปคิร,ริสิคาราเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวะตะคาหาเนเเคหววะวัตถุมิเเคเตภูม,มามจะย,ยันตุเทวชลทละวิสเมยักขะคันทัพ,พนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจจนางสาทวเมสุนันตุธรรมะสวะนักาโลอายัมพัทันตาธรรมะสวะนักาโลอายามอายามพัทันตา ธรรมมสวักาโลอยัมพระทันตาบทที่2บทบูชาพระรนตนไตรอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามะบทที่3บทกราพ,พระธนตนไตราอารหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังพิวาเทมิสว่าขาโตพระขวาตาธโมธรรมังนามสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนะมามิบทที่สี่บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวัตโตรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตโตรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตโตรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่5บทสวดไตรสารนคมนปาทะพุทธังสารนังคฉามิธรรมังสารนังคฉามิสังขังสารนังคฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคฉามิทุติยัมปิสังขังสารนังคฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคฉามิตติยัมปิธรรมังสารนังคฉามิตติยัมปิสังขังสารนังคฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยาคัถานติเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรณังอัญญธรรมโมเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่7พุทธานุสติอิติปิโสภควาอาระหังสมาสุพุทโววิชาจรณสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสานังพุทโภควาติบทที่8ธรรมานุสติสวาขาโตภควัตตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตโพว,วินยูหิติ บทที่9้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุช uh ุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุคะลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชลีกรานิโยอนุตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ บทที่10รัตนสูตรยานิทะปูตานิสมาคตานิภุม,มานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวภูตาสุมะนาพระวันตุอโทปิสักกะจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตทะสัพเพเมตังกโรถะมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะรันติเยพระลิงตัสมาหิเนรคขัตถะอปมตตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเเคสุวายัางรัตนางปณะีตังนโนสะมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนางปะนีตัง เอเตนะสจเจนะสุวติโหตุขะยัมวิราคังอมตตังปณีตังยัทธะคาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมมติกิจิอีธรรมปิธรรมเณรตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุยัมพุทธเสธโหปริวันณีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาทินาเตนะสมโมนะวิชิติอิธรรมปิธรรมเณรตานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุ เยปุคลาอัฏฐาสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโนติเตทขิเนายาสุขัสสะสาวกาเอตายสุทินานิมหพพลาณิอิธรรมปิสังเครตะตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปัมยุตตามัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิป,ต,ปตาอามตตังวิไคหะรัทามุธานิพุติงผุชามานาะอิธรรมปิสังเครตะตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยะถินทขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกรรมปิโยตถุูปมังสปุริสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจัปปสติอิธรรมปิสังเครตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยอริยเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหติผูสสะปมัตตา นาเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิธรรมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสนัจเณสุวติโหตุสาวัสสะทัศนสัมปธายะตาย,ยสุธรรมาชาหิตาพระวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจิตันจาศีลพัตังวาปิยะติกินจิจะตุหปาเยหิจะวิปมุตโตฉะจาพิฐานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสนัจเจะสุวติโหตุ กินจาปิโสกม,มังกรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอาภาพโพโสตสสะปฏิฉาทายะอาภาพตาทิถะปทัสวุตตาอิธรรมปิสังเครตะนานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุวนปปภุมเพยยถาภุสิตะเคคิมหานมามเสปธรรมวสมิงคิมเหตถูปมังธรรมะรังอเทสยิณิพานะคามิงประมังอิตายะอิธรรมปิพุทธเฮระตะนานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุ วโวรวัลยูวรโทวลาฮโลอ,อนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปีพุทธทระตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนาวังนัติสัมภวังวิรัตจิตายาติเกพระวสมิงเตขีนาพีชาอาวิณหิชนทานิพันติทีรายถายัมปติโปอิธรรมปิสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุญานิทัพูตานิสมาขตานิปุม,มาณิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุษส um ์ปูช <inky> ิตังพุทธังนมัสสามะสุวติหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษส์ปูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวติโหตุยานิทัภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวติโหตุ บทที่11อาตาาติยปริตตย่อสัพพ,ะ,พ,พะโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพเวระมะติกันโตนิพุตโตจะตูวังภวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัพพรโรโควินาสตุมาเตภวัตว,วันตรายโยสุขีธีขายุโกภวะอาภีวาธนาศีลิสนิจยางวุฒาปจายะโนจะตาโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุข,ขังพระลัง บทที่1 2อธิตตะปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังพระขวาขะยายังวิหารติคยาสีเสสัตถิงพิกขุสหเสนตตะโคพระขวาภิกขุอามันเตสิสัพพังพิขเวอธิตังกินจะกพิขเวสัพพังอธิตังจักขุงพิขเวอธิตังลาปุอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยำปิทางจักขุสัมผัสสัพจยาวปัจติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคกขนาโทสักขนาโมหกขนาอธิตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิโสตังอธิตังสัทธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทางโสตสัมผัสสะปัจยาปัจติตเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวา ตามปีอธทิตตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคักขินาโทสักขนาโมหักขินาอธทิตตังชาติยาชะรามรณเนนโสเกหิปริเทเวหิตุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัามิคานังอธทิตังคันธาทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตังคานะสัมผัสโสทิโตยามปิทางคานะสัมผัสสัจยาวปัจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตามปิอธทิตตังเกนะ อธทิตตังอทิตตังราคขีาโทสักขนาโมหกขนาอธทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิตุเคหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตยันติวัามิชีวะหาอธทิตตาราาอทิตตชีวะหาวิญญาณังอธทิตตังชีวะหาสัมผัสโสทิโตยำปิทางชีวะหาสัมผัสสัพจยาประชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะ อาทิตังอธทิตังลาคัคคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชลามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัามิกายโยอิท hey. ิตโปุถภะพาทิตากายะวิญญาณังอธทิตตังกายะสัมผัสโสทิโตยัมปิทางกายะสัมผัสปัจจยาปัจจิตเวที่ตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังลาคัคคินาโทสักคินาโมหคินาอทิตตังชาติยา ชรามระเนนสโเกหิปริเทเวหิทุเคหิโธมนาเสหิอุปายาเสหิอธทิตันติวัฏามิมะโนทิโตธรรมอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสทิโตยามปิทางมโนสัมผัสปัจจยาปัจจิตเวทียตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมติอธทิตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคะคีนาโทสักคีนาโมหคีนาอธทิตังชาติยาชรามระเนนัสโเกหิปริเทเวหิทุเคหิ โทมนาเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัามิเอวังปัสสังพิขเวสุตวาอริยสาวกโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางจักขุสัมผัสสัพจยาปัจติตเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพินทติโสตัสมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิดทางโสตสัมผัสสัพจยาประชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติคานัสมิงปิดนิพพินทติคันเทสุปิดนิพพินทติคานวิญญาณนปิดนิพพินทติคานัสัมผัสเสปิดนิพพินทติยามปิดทางคานัสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติชีวหายะปิดนิพพินทติละเสสุปิดนิพพินทติชีวาวิญญาณนปิดนิพพินทติ ชีวะสัมผัสเสปิดนิพพินทติยาปิดทางชีวะสัมผัสสัพจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปิดนิพพินทติกายะสมิงปิดนิพพินทติปุัภเพสุปิดนิพพินทติกายวิญญาณปิดนิพพินทติกายสัมผัสเสปิดนิพพินทติยาปิดทางกายสัมผัสัพจยาวัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิน hm ิพินทติมนาส밍ปินิพินทติทมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสุขังวาตัสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตะมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพรามัจจาริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธายติปชานาติติอิทัมโวจะกภะควา อตมานาเตภิกูพระควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะวณนะเวยากราณสมิงพันญ,ญามาเนตัสะภิกคูสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติบทที่13อนัตตลัคณาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาพาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิขะทายตะตตะโขพระควาปจัจจวัคคิเยภิกคูอมันเตสิ รูปังพิกเวอนัตตารูปัญจะหิทางพิกเวอัตตาพระวิสัณยิธังรูปังอาภาทายสังวตเตยะลพเทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสีติยสมาจะโคพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายสังวัตตินาจลพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมะโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิกเวอัตตาพระวิสัณยิทังเวทนาอาภาทายสังวัเตยะลพเทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยัสมาจักโคพิขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายัสังวัตตินาจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตตาพระวิสันยิทางสัญญาอาพาทายสังวัตเตยะลัเพถะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยัสมาจักโคพิขเว สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาธายสังวัตติณัจลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังพิกเวอัตตาอภวิสังสุในยิทังสังขาราอาพาธายสังวัตเตยุงลพเทตจะสังขารเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโคพิกเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาพาธายสังวัตติณัจลพติ สังขารเลสุเอวังเมสังขารลาหนตุเอวังเมสังขารลามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจักหิทังพิกเวอัตตาพวิสสะนยิทังวิญญาณังอาภาทายะสังวเตยะรัเพทดถจะกวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโอโหสิติยะสมาจักโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวตตตินัจจลลพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโอโหสิติ ตง um ังกิงมัญจาถาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวาติอณิจังพันเตยัมปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัมปนานิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังนุตังสัมนุปสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญจาถาพิกเวเวทนานิจาวานิจาวาติอณิจาาพันเตยามปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัมปนานิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังกาลลังนุตังสัมนุปสสิตตง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถาพิขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัปนานิจังถูกขังวิปริณามธรรมังการลังนุตตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถาพิขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัปนานิจังถูกขังวาตัง สุขังวาติถูกขังพันเตยัปปนานิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังการลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเววิญญาณังนิจังวาิจังวาติอนิจังพันเตยัปปนานิจังถูกขังวาตังสุขังวาติถูกขังพันเตยัปปนาณิจังถูกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสมนุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเต ตัสมาติหะพิกเวยังกินจิรูปังอัตตตานาคตาปัจจุบันนังอจตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกังวาสุกุมังวาหีนาวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมัปัญญายะทัตพังยากาตจิเวทนาอตตตานาคตาปัจจุบันนาชตาวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาผูตังสัมมัปปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาอติตานะตปปจุปันาอัชตาวาภิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมิณเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะถาผูตังสัมมัปปัญญายะทัตพัง เยเกจิสังขาราอตตตานักตะปจุปันาชตาวาพิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาฮินาวาปณิตาวายาทุเรเยทุเรสันติเกวาสัพไยสังขาราเนตังมะมะเนโซหามัสมิณเมโซอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง so ยังกินจิวิญญาณังอตตตานัต at ปัจ e ุปปนนังอชตงวาพิทาวาโอราลิกงวาสุขุมาวาหีนาวา ปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาหูตังสัมมัปปัญญายะทธัตพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวโกรูปสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราขาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตาญาติปชานาติติอิทัมโวจะภควะอัตมนาปจักวิคียาภิกขุภควัโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปะปะณะเวยยกรณสมิงพัญญามเนปจัวิคียานาังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจริสูติ